รายการสวัสดีเมืองไทย โดย ดร.ศิวพร ศรีศักดินันท์
วันนี้เรามาดูเรื่องของหมอกควันกันนะคะ จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ก็ได้ปฏิบัติการดับไฟป่าในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระ และอุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์นะคะ เนื่องจากว่าสภาพอากาศร้อนและแห้งแล้งเนี่ยเป็นเหตุให้เกิดไฟป่าได้ง่าย โดยปฏิบัติการในครั้งนี้ได้รับรายงานข้อมูลจุดความร้อนหรือฮอตสปอตจากดาวเทียมของศูนย์สั่งการ และการติดตามสถานการณ์ไฟป่าและหมอกควันจากสำนักงานพื้นที่อนุรักษ์ที่ 3 บ้านโป่งค่ะ ซึ่งมีจำนวน 110 จุดนะคะ และได้รับการสนับสนุนเฮลิคอปเตอร์ 2 ลำ จากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ รวมถึงหน่วยงานต่างๆนะคะ อย่างเช่นกองทัพบก ทีมอุทยานแห่งชาติ ทีมรักษาพันธุ์สัตว์ป่า สลักพระ และทีมภาคีเครือข่ายจิตอาสาในพื้นที่กว่า 260 คนค่ะ เข้าร่วมกับทีมงานเดินเท้าเสือไฟนะคะ เข้าไปช่วยดับไฟป่า ตั้งแต่วันที่ 10 ถึงวันที่ 16 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้วล่ะค่ะ ซึ่งทำให้จุดความร้อนนั้นลดลงเรื่อยๆนะคะ จาก 110 จุดเนี่ยเหลือ 17 จุดค่ะ ก็ทำให้ค่าฝุ่นควัน PM 2.5 ของจังหวัดกาญจนบุรี และพื้นที่ใกล้เคียงนั้นเบาบางลงเรื่อยๆค่ะ